จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสสสุดหล่อหน้าโอปป้าแบงค์ศุภณัฐ มีนชยนันท์ปะทะตัวแม่ร้อยวิกแพรรี่ไพรวัลย์ กระแสตีกลับชนะเลือกตั้งเพราะหน้าตาดี
เพราะความหล่อความเหล่านี่แหละเอาพี่เอาน้องไปช่วยหาเสียงจนมันเป็นไวรัลได้มาก็เพราะคะแนนแม่ยกที่ติดใจความหล่อทั้งนั้น
หนึ่งเลยถ้าคิดแบบนี้แล้วประเทศจะเจริญไหมครับ
เปิดใจสาเหตุลงเล่นการเมืองเพราะลุงลุงทำไว้ไม่ดี
ประเทศมันไม่พัฒนาครับต้องขอบคุณรัฐบาลลุงตู่เขาทำให้การเมืองมันดูแย่จนเรารู้สึกว่าเราต้องลงมา
ค่ะ
หรือสนั่นถูกดันเป็นนายกคนต่อไป
นี่เขาวางตัวทาบทามจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปหรือเปล่าคะเนี่ย
แน่นอนครับ
วายตายแล้ว โอ้ยขับรถนะดูความเร็วกันด้วยนะหมวกกันน็อกก็ใส่กันด้วยนะคะเดี๋ยวจะแจ้งสอนอใกล้ๆแถวนี้อุ้ยคุณผู้ชมค่ะรายการแย่งซีนวันนี้ขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะอาจจะดูแปลกใหม่ดิฉันว่าดิฉันปั่นจักรยานก็ล้ำแล้วอันนี้เอาดิฉันมาขึ้นรถแห่รถหาเสียงเพื่ออะไรจะให้ดิฉันไปหาเสียงแทนใครทำอย่างนี้ไม่ถูกดิฉันจะร้องเรียนดิฉันเป็นคนของประชาชนจะให้ดิฉันมาเป็นคนของนักการเมืองมันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นการบังคับขู่เข็นกันแล้วมันรถใครแล้วมันนักการเมืองคนนั้นเป็นใครดิฉันอยากรู้มากเว้ยอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแพรรี่ครับ
ไหวตา โดนมีโบกมือมาจากโน่นอ่ะ
โอ้
โหนึกว่ารถใคร
ครับ
รถคุณแบงค์เหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วมันหมดการหาเสียงไปตั้งนานแล้วมาขึ้นรถหาเสียงอีกทำไมเนี่ย
อันนี้ก็คือให้ไปทักทายประชาชนนะครับแล้วก็ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละคนว่ามีใครอยากร้องเรียนอะไรในขณะเดียวกันก็ไปขอบคุณเขาด้วย
อ๋อ แล้วก็ถือว่า อ๋อหนูเพิ่งรู้ว่าแบบผู้สมัครจริงๆเวลาเขาหาเสียงเขาขึ้นรถแบบนี้กันเหรอคะ
ใช่ครับ
มันดูปลอดภัยไหมคะเนี่ยหนูจะรอดหรือหนูจะล่วงคะวันนี้
รอดครับแต่ต้องระวังกิ่งไม้นิดนึงครับ
อ๋อ <laughs> เคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับรถนี้บ้างไหมคะ
ก็หลบกิ่งไม้กันเป็นว่าเล่นครับ
โอ้ตายแล้วถามก่อนเลยก็คือในฐานะที่มาออกรายการแย่งซีนมีประสบการณ์เคยถูกแย่งซีนบ้างไหมคะในฐานะทำงานการเมือง
ต้องบอกว่าคนที่เสนอตัวมาทำงานการเมืองเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยคือเขาต้องการที่จะ outstanding เขาต้องการชายต้องการมีบทบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต่างหาจังหวะในการหาซีนอยู่แล้ว
ค่ะ วาย
ตัวผมก็ไม่เป็นไรผมก็แล้วแต่
แล้วเคยไปแย่งซีนคนอื่นไหมคะ
ถ้าเกิดด้วยความตั้งใจไม่มีแต่ด้วยถ้าเกิดอาจจะสถานการณ์พาไปอะไรเงี้ยผมคิดว่าอาจจะทำให้เขาคิดว่าเราแย่งซีนเขาได้
ไม่ใช่ไปแย่งซีนผู้สมัครคนอื่นจนแบบเอาคะแนนมาหมดใช้ความหล่อหาเสียงหรือเปล่าเอาพี่เอาน้องมาเขาบอกว่าที่แบบว่าได้คะแนนมาเนี่ยเพราะว่าความหล่อล้วนๆเดี๋ยวได้คุยกันแน่วันนี้หนูถามทุกคำถามเลยนะ
ยินดีครับ
โอเคไปคุณผู้ชมค่ะทีแรกว่าจะวีนนะคะ เห็นท่านว่าที่สสแล้วอ่ะไม่วีแล้วกันไปค่ะไปก็ไป
เชิญครับเชิญครับ
บอกเทคนิคหน่อยได้ไหมคะการทรงตัวบนรถหาเสียงยังไงให้เราดูแบบ smart สง่างามแบบที่มันแบบ
ขาข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้าขาข้างหนึ่งอยู่ด้านหลังเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะขึ้นลงขึ้นลงซะส่วนใหญ่
อ๋ออย่างนี้
ใช่
อย่างนี้ก็คือจะมั่นแล้วก็จับอันนี้ไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จับไว้ครับ
มีทีมเคยตกรถไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มียังไม่มีเพราะมันก็ไม่ได้เร็วเกินนะ
ไม่เร็วไม่เร็วครับผม
รถหาเสียงมันก็จะไปแบบนี้แล้วรับเรื่องจริงๆใช่ไหมคะ
รับเรื่องตลอดครับทาง Facebook ทางไลน์มีทักทุกวันวันหนึ่งเป็นโอ้โหหลายสิบหลายร้อย
อ๋อ แล้วทีนี้เราจะทำงานยังไงถ้าเวลามีคนแบบร้องมาเยอะๆอย่างเงี้ย
ผมมีเซตทีมงานอยู่แล้วครับทีมงานน้องแอดมินเขาก็จะกระจายเรื่องว่าเอ้ยเรื่องนี้ใครไปจัดการ
อ๋อ ค่ะ คุณแบงค์ขาหนูว่านักการเมืองทุกคนน่ะเนาะผู้สมัครสสทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้างในการแบบลงหาเสียงพบปะผู้คนอย่างคุณแบงค์เนี่ยเคยเจอบ้างไหมคะเหตุการณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆมันก็มีแปลกหลายอันนะอันหนึ่งก็คือ
เช่น ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ช่วงแรกๆเนี่ยผมเดินหาเสียงอยู่เนี่ยเขามาถึงเขาก็แบมือให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ว้ายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่อย่างนี้เลย
ถามกันอย่างนี้เลยแสดงว่าเขาเคยได้เหรอคะ
นี่ครับภาษาที่เขาถามอ่ะผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณแบบ มียิงไหมหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
คืออะไรคะยิงเท่าไหร่
ยิงก็คือเหมือนยิงสตังค์เงี้ยฮะ
อ๋อ
ใช่เขาใช้กันในหมวดพวกแบบพวกที่ไปซื้อทรงซื้อเสียงอะไรเงี้ย
แล้วเราตอบเขายังไงคะ
เราบอกไม่มีครับไม่มีนโยบายนะครับ ไม่มีนโยบายนี้ครับ
<laughs> ตายแต่ว่าเคยได้จนชินนะสิ
ใช่
แล้วก็เคยแบบ
ระวังกิ่งไม้นะครับ
เจ อแบบประชาชนที่เขาแบบไม่ต้อนรับเราบ้างมีไหมคะหรือว่าส่วนน้อย
มีครับมีก็ต้องบอกว่ามีบ้างหลายครั้งก็ยังยึดติดกับมันจะมีประเด็นอนุรักษ์นิยมทั้งหลายบางส่วนอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ครับผมก็ส่วนใหญ่คือถ้าเกิดยิ่งเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยคือเราก็ต้องขออนุญาตบอกว่าขอบคุณแล้วก็เดินผ่านเพราะว่าต้องบอกว่าคือเขาไม่เปิดใจรับฟังเราแล้วอ่ะเขาตั้งกำแพงแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครั้งนะครับทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลและมอบให้กับตัวผมนะครับสวัสดีนะครับแบง่ค์ศุภณัฐมีนชัยนันท์ครับผม
นี แม่ FC เขาเยอะ
วันนี้มากับคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับ
บอกเขาเลยค่ะว่าหนูจะเป็น
เป็นผู้ช่วยหาเสียงแป๊บเดียวของเรานะครับ
เป็นว่าที่
เป็นผู้ช่วยรับเรื่องร้องเรียน
ผู้ลงเลือกตั้งปีหน้าค่ะ
เป็นผู้ลงรับสมัครสสเลือกตั้งรอบหน้านะครับคุณแพรรี่ไพรวัลย์ของเรา
ใช่ค่ะไม่ใช่
ลงกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวเขาเชื่อจริง สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
นี่
เราจะทำให้ลอตเตอรี่ขายดีขึ้นค่ะขอรับประกันเลย
คุณแพรรี่รับปากแล้วต้องทำนะครับ
และเราจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกค้าแน่นทุกวัน แม่
ขออภัยรถด้านหลังด้วยครับขออภัยรถด้านหลังด้วย
ขายอะไรคะ
อะไรนะครับ อ๋อข้าวส้มเลยเหรอครับ วันนี้เอาคุณแม่ส้มมาก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีค่ะขายดีๆนะคะขอให้ลูกค้าแน่นทุกวันเลยขนมจีนอร่อย
ขายดีๆขายเฮงๆนะครับทุกท่านครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองเรียนเข้ามาได้นะครับ Facebook ศุภณัฐมีนชัยนันท์นะครับทุกท่าน
ใช่ สวัสดีค่ะมีอะไรร้องเรียนได้นะคะ
ขออภัยด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้มากับคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
เราจะทำตามสัญญาข
เรา ไม่ได้นะครับ
อเวลาอีกไม่นานอ๋อไม่ได้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
ก็กระบวนการคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรอ
ขอให้ทุเรียนขายดีๆนะคะแม่ แม่พอดีเลย
ก็เลยอยู่ด้วยกันเนี่ยครับก็เลยมาคู่กันรอบนี้
อันนี้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยสสค่ะ
ตำแหน่งผู้ช่วยรับเรื่องร้องเรียนครับ
<laughs> ใครมีปัญหาร้องเรียนทักไปที่เพจหนูได้นะคะ แม่เขาบอกว่าไม่มีสามีร้องเรียนได้ไหม
เดี๋ยวคุณแพรรี่จะไปคัดเลือกมาให้ครับ
อะไรนะคะร้องเรียนเรื่องอะไรนะคะ ไม่มีสามีโอเคค่ะ
ส่งภาพมาได้ครับเดี๋ยวเราจะประกาศลงเพจให้
คุณแบงค์คะเราจะมายืนคุยกันอย่างนี้ทั้งวันหนูว่ามันก็ไม่ได้นะแล้วก็ฝนก็เริ่มปรอยเม็ดแล้วเดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารทานอะไรกันสักหน่อยไหมคะหนูยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้าลองท้องแล้วเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นแบบเบาๆบ้างนะคะรับรองว่ารายการหนูบางเบาไม่มีคำถามแรงแน่นอน
โอเคครับ
นะคะเดี๋ยวไปหาอะไรทานนะคะ
ก็ตรงนี้มีข้างๆครับตำระเบอร์ครับ
อ๋อร้านนี้เลยเหรอคะ
ร้านนี้เลยนะครับ
ร้านนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าร้านตำระเบอร์ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราไปตากลมตากแดดนะคะขึ้นรถแห่โอ๊ย feel เหมือนแบบจะกลับไปหาเสียงอีกรอบยังไงก็ไม่รู้นี่เป็นลางไม่ค่อยจะดีเลยนะคะคุณผู้ชมขาก็นั่นแหละท้องร้องแล้วหิวแล้วใช่ไหมคะคุณแบงค์ขา
หิวแล้วครับ
หิวแล้วหิวข้าวใช่ไหมคะ
หิวข้าวครับผม
ข้าวก็เดี๋ยวหาอะไรทานกันสักหน่อยดีไหมคะ
ยินดีเลยครับ
ชอบทานอะไรคะคุณแบงค์ชอบทานอะไรคะ
โอ้ได้หมดเลยครับเนื้อย่าง
โอ้กาแล้วกินง่ายด้วยนะที่ฉันชอบมากเลยแบบคนทานอะไรง่ายๆนะคะเมนูไหมคะขอเมนูนิดนึงค่ะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะคุณแบงค์คะ
ร้านตำระเบอร์ครับ
เอาทำไมรู้จักชื่อร้านดีจังเลยล่ะคะ
ก็อยู่ในเขตตัวเองครับผมอยู่ในเขตที่ดูแลครับ
ที่นี่อะไรอร่อยคะเนี่ยหนูเพิ่งเคยมาครั้งแรกคงต้องให้แบบ
ได้ทุกอย่างเลยครับได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่ชอบครับส้มตำหรือว่ายำ
ชอบผู้ชายเปิดกว้างแบบอะไรก็ได้อะรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนใจกว้างอบอุ่น
คอหมูย่างก็ได้ครับเสือร้องไห้คอหมูย่างอะไรพวกนี้ครับ
ชอบทานแบบแนวเดียวกันเลยอะ
ลองไส้กรอกอีสานดูก็ได้ครับ
ในช่วงที่เรารออาหารนะคะคุณแบงค์ค่ะขออนุญาตถามคำถามได้ไหมตอนนี้สถานะเป็นยังไงคะ
โสดครับโสดครับตอบตรงครับ
ตอบเลยเหรอคะอ้าวฉะนั้นแบบที่ด้อมเดิมทั้งหลายแบบที่เขาแบบตามชงตามเชียร์มานี่เขาก็มีหวังกันนะสิคะ
ก็มีหวังครับ
มีหวัง
แต่ก็อยากโฟกัสกับการทำงานเนาะเพราะเวลาเราน้อยจริงๆช่วงนี้
ยังไม่ทันเข้าสภาเลยรีบร้อนอยากทำงานแล้วเหรอ
ใช่ช่วงนี้ก็ลงพื้นที่เรื่อยๆครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าประชาชนนะเป็นผู้ให้ฉันทามติเราเป็นสสอยู่แล้วเรารับเงินเดือนก็รับตั้งแต่วันที่14นะครับ14 เดือน 5 ได้รับปุ๊บเนี่ยเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยเราเป็นสสปั๊บรับเงินเดือนย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มทำงานเลย
อันนี้คือหัวหน้าพรรคเขาแบบบีบมาให้พูดหรือเปล่าคะหนูเห็นพูดเหมือนกันหมดทั้งพรรคเลยไอ้เรื่องรับเงินเดือนก่อนเนี่ยหรือว่าจริงๆคือมันมาจากอุดมการณ์เราจริงๆ
มันเป็น core idea ของพรรคอยู่แล้ว core value ที่เราพยายาม keep ไว้
แล้วก็เห็นว่า คุณแบงค์อ่ะไม่ใช่เขาคนเดียวที่หน้าตาดีนะคะ คือถ้าใครไปดูโปรไฟล์ก็คือทั้งตระกูล มีพี่น้องกี่คนนะหนูขออนุญาตนิดนึง
มีพี่ชาย1คนและน้องชายอีก2คนครับ
แล้วหล่อหมดเลยเหรอคะทั้ง3คนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย
อันนี้ก็ต้องถามท่านผู้ชมนะครับว่าหน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็ดีโปรไฟล์ก็ดีทำไมถึงมาเลือกเข้าวงการการเมืองล่ะคะทำไมไม่เป็นนายแบบไม่ไปเป็นดาราไปช่อง8สังกัด อาร์เอส นี่เข้านี่ก็คือเขารับเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพาไป
ต้องบอกว่าผมความสามารถด้านการแสดงไม่มีนะครับแสดงไม่เก่งเป็นคนตรงๆเนาะก็อาจจะไม่มีความสามารถด้านการแสดงก็ถ้าเกิดไปเข้าวงการบันเทิงคงยากอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้คิดว่าตัวเองหน้าตาดีขนาดจะเข้าวงการบันเทิงได้
<laughs> แล้วก็มาเข้าสายการเมืองได้ยังไงคะนี่หนูขออนุญาตนิดนึง
เพราะสายการเมืองก็คือผมเนี่ยมีความสนใจด้านการเมืองอยู่แล้วก็มีโอกาสไปสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เข้าแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีคุยเรื่องลงรับสมัครกันนี่แหละแต่พอดีอาจจะยังตอนนั้นคือยังได้เขตที่มันไม่ลงตัวตอนนั้นพรรคเขาว่างเป็นเขตช่วงกรุงเทพตะวันออกซึ่งใกล้ๆกับที่บ้านผมที่เขาอยู่เพื่อไทยเราก็เลยมองว่าไม่อยากให้คนมองว่าเดี๋ยวจะมาเหยียบเท้ากันหรือเปล่าพยายามจะลุงช่วยหลานนู่นนี่นั่นโน่นโอเคเราก็บอกเพราะว่าอยากได้อะไรที่มันไม่ไปโดนของเขา อยากได้อะไรที่กรุงเทพชั้นกลางชั้นในหน่อยก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีเขต เพราะว่าตอนนั้นเขาก็มีผู้สมัครกันอยู่จนกระทั่งช่วงหนึ่งมีการ ลาออกของผู้สมัครท่านหนึ่ง เขตพญาไทจตุจักรพรรคก็เลยตอนนั้นผมอยู่อังกฤษพรรคก็ติดต่อ
ทาบทามเรา
ทาบทาม
แล้วก็เราก็เสียบเลยอย่างนี้เหรอคะ
ผมตัดสินใจนานนะเป็นสัปดาห์
อ๋อทำไมคะกลัวเหรอคะหรือว่ายังไงกลัวว่าเอ๊ะลงมาแล้วมันจะแบบปลอดภัยไหม
คือต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย คือเพราะว่าพรรคมันมีกระแสที่ว่ามีการออกผมก็ไม่อยากมองว่าเดี๋ยวผมไปเสียบเพราะว่าออกเพราะผมหรืออะไรหรือเปล่าก็มองอยู่หลายมุมอยู่
เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าอ๋อที่ออกไปเนี่ยเพราะเรานี่แหละ
ใช่ก็เลยรอให้กระแสมัน sink in สักพักหนึ่งก่อนว่ามันเป็นเรื่องอะไรมันมีปัญหาอะไรกันแน่จากนั้นเราก็โอเคในเมื่อมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวผมนะมันเคลียร์ชัดแล้วโอเคผมเข้ามา
แล้วก่อนที่แบบจะตัดสินใจมาลงเวทีการเมืองเนี่ยก่อนหน้านี้ทำอะไรคะ
ก็ทำธุรกิจครับ
มีธุรกิจ
ใช่
โอ้ก็น่าจะพอแล้วมั้งคะทำธุรกิจอยู่ดีกินดีทราบว่าครอบครัวก็คือแบบเป็นตระกูลคหบดีเศรษฐีมั่งมีเงินทองก็โอ้ยล้นเหลือแล้วมาลำบากลำบนเอาตัวเองมาแบบมาเหนื่อยยากลำบากเข้าเวทีการเมืองทำไม
ประเทศมันไม่พัฒนาครับ แรงไปไหม
โอ้ตายแล้ว
แต่ผมว่าผมพูดตรงๆนะผมต้องขอบคุณรัฐบาลลุงตู่คือเขาทำให้การเมืองมันดูแย่ทำให้รัฐบาลมันดูแย่ประเทศมันดูแย่จนกระทั่งที่ว่าทุกอย่างมันแย่จริงจนเรารู้สึกว่าเราต้องลงมา
อันนี้สมมติหนูมองในฐานะของคนหลายคนเนาะอย่างพวกชนชั้นกลางขึ้นไปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าการเมืองเนี่ยต่อให้มันแย่มันก็ไม่ได้กระทบต่อความเป็นอยู่ของเขาเพราะว่าเขามีอันจะกินทำไมคุณแบงค์ไม่คิดเหมือนแบบคนอื่นๆทั่วไปที่แบบเขาร่ำรวยแล้วเขาบอกโอ้ไม่ต้องสนใจหรอกการเมืองใครจะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นฉันก็มีอยู่มีกินดีสบายอยู่แล้วทำไมไม่คิดแบบนั้นล่ะคะ
หนึ่งเลยถ้าคิดแบบนี้แล้วประเทศจะเจริญไหมครับ <laughs> เป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆ
อ๋อประโยคบอกเล่า
ถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ประเทศเราเจริญไหมแล้วก็2เลยเนี่ยเมื่อเราเห็นโอกาสเราเห็นความแตกต่างความเหลื่อมล้ำแล้วถ้าเกิดเราไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงแล้วคุณจะให้ใครมาเป็นกระบอกเสียง
บุคลิกไลฟ์สไตล์ของแบบคุณแบงก์ก็เหมือนจะเป็นคนแบบตรงไปตรงมาพูดอะไรก็คือชัดเลยไม่กลัวว่าเข้าไปทำงานแล้วจะไปขัดขาคนนั้นคนนี้แล้วทำให้ตัวเองแบบต้องมีอันตรายแบบนี้เหรอคะ
หน้าที่ของสสเราเนี่ยคือการออกกฎหมายกฎหมายเนี่ยต้องมีความตรงไปตรงมาต้องมีความเป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะได้ประโยชน์เพิ่มใครจะเสียผลประโยชน์แต่ถ้ามันเป็นกลางเราก็ต้องทำ
ค่ะ เอาแล้วถ้าคนอื่นเขามองว่าคุณแบงค์เองก็ยังเป็นเด็กรุ่นรุ่นเมื่อวานนี้เองอายุก็ยังไม่มากยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองคุณแบงค์จะตอบเขายังไงคะ
ผมต้องบอกว่าแล้วที่ผ่านมาที่มีประสบการณ์ทางการเมืองอยู่กันมาหลายสมัยบางคน 7-8 สมัยเนี่ยประเทศเราดีไหมล่ะครับถ้าเกิดประเทศเราดีวันนี้คงไม่เลือกก้าวไกลกันขนาดนี้
ใช่
เพราะทุกคนต้องการอยากเปลี่ยนเพราะทุกคนเห็นแล้วไงว่าอยู่แบบเดิมมันไม่เปลี่ยน
ค่ะ มันไม่เปลี่ยน
คือการทำงานทางการเมืองสำคัญที่สุดคือเจตจำนงครับคุณตั้งใจทำงานการเมืองหรือเปล่าคุณตั้งใจแก้ไขปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่เห็นปัญหาแล้วคุณก็ปล่อยผ่านถูกไหมฮะอันนี้สำคัญมากแล้วก็ส่วนที่ 2คือผมเชื่อว่าผมก็มีความรู้ความสามารถมากพอแล้วก็ในพรรคเองก็มีทีมงานมีที่ปรึกษาอยู่แล้วเราต้องทำงานร่วมกันไม่มีสสคนไหนเป็นคนเดียวและทำงานได้ทุกอย่างทั้งประเทศเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม โอเค เป็นไปไม่ได้
เรามีทั้ง500คนคุณก็ใช้ในสภาให้คุ้มค่าที่สุด
คุณแบงค์ขาไม่ใช่เพราะว่าคุณแบงค์หล่อเหรอคะที่ได้คะแนนมามีคนเขาแอบดูถูกถากถางด้วยเพราะความหล่อความเหล่านี่แหละเอาพี่เอาน้องไปช่วยหาเสียงจนมันเป็นไวรัลได้มาก็เพราะคะแนนแม่ยกที่ติดใจความหล่อทั้งนั้น
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีดีแค่หน้าตาแต่เราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอะไรเลยเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะเลือกการเลือกตั้งในทางการเมืองเนี่ยไม่มีใครเลือกใครเพราะความหล่อเพราะเลือกเพราะจุดยืนเลือกเพราะเขามีความเชื่อมั่นเขามีความหวัง
อ่ะไหนๆก็มาพูดเรื่องการเมืองแล้วโอ๊ยรู้สึกว่าในลานรู้สึกอากาศมันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าร้อนเพราะอากาศหรือร้อนเพราะประเด็นที่พูดหนูขออนุญาตพาดพิงถึงท่านหัวหน้าพรรคนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นลูกพรรคเนาะเราก็ต้องเห็นข่าวที่มันแบบมีอยู่เรื่อยเลยมันเหมือนแบบมีความพยายามอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือแม้แต่เป็นเพราะเรื่องราวที่หัวหน้าพรรคก่อขึ้นเองหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ทราบมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองแล้วมันทำให้แบบหัวหน้าพรรคเราแบบไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตัวผมเนี่ยหนึ่งเลยคือผมเชื่อมั่นในตัวคุณทิมพิธาว่าบริสุทธิ์แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยผมเชื่อว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเป็นความพยายามของผู้มีอำนาจเขาเรียกว่า cling to the power เกาะกับอำนาจไว้กระทั่งช่วงวินาทีสุดท้ายไม่ปล่อยแล้วก็ใช้องคาพยพที่ตัวเองมีส่วนในการเลือกในส่วนในการตั้งมาทางอ้อมเพื่อที่จะเข้ามาทำลาย
คุณมองอย่างนั้นเลยคุณแบงค์มองอย่างนั้นเลยแต่ว่าในใจลึกๆก็คือเชื่อมั่นในคุณพิธาแล้วแหละว่ามันไม่เกิด
ครับ ผมเชื่อครับ
อุบัติเหตุทางการเมืองแน่นอน
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะหนีไหมจะย้ายพรรคไหมถ้าสมมุติว่ามันแตกกันขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติว่าพรรคมีอุบัติเหตุเราก็เตรียมพร้อมไปตั้งพรรคใหม่ร่วมกัน
ค่ะ
ก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมครับพรรคเราก็อยู่แบบเดิมนี่แหละสสที่ท่านเลือกมาก็อยู่เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนอุดมการณ์แน่นอนนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่รู้สิในอดีตมันเคยมีเรื่องงูหงงูเห่าอย่างเงี้ยก็กลัว
สำหรับผมผมเคารพประชาชนนะเขาเลือกผมมาเลือกผมในฐานะพรรคอะไรเลือกผมในฐานะจุดยืนอะไรจุดยืนผมก็เหมือนเดิมถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะย้ายพรรคหรือคุณไม่เห็นด้วยคุณรอครบ4 ปีหรือคุณลาออก
อันนี้คือคุณแบงก์ก็คือให้คำมั่นสัญญากับประชาชนแล้ว
อันนี้คือจุดยืนผมใช่
โอ้โหดีจังเลยค่ะอันนู้ขออนุญาตย้อนกลับไปถามหน่อยได้ไหมคะที่หนูพูดเรื่องแบบคุณแบงก์ก็อยู่ในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยนะก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละเพราะว่าจากโปรไฟล์ที่เห็นกันไม่กลัวนะที่ใครเขาแบบจะไปขุดไปคุยว่าเนี่ยโอ้ยที่รวยอ่ะไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาบ้างหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับอย่างของผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างผมก็คือสีขาวนี่แหละครับเพราะเราไม่ได้ทำ
ใครเขาจะไปเปิด
ยงขายยา
ใครเขาจะไปเปิดบ่อนที่แคมป์ก่อสร้างกันล่ะ
ไม่มีใครเล่น
ไปซอกแซกถามเขานะและอีกคำถามหนึ่งอ่ะหนูถามต่อเลยก็แล้วกันที่ลงเล่นการเมืองอ่ะไม่ได้แบบลึกๆแอบคิดว่าเอ๊ะจะเอาผลประโยชน์ในทางการเมืองไปเอื้อธุรกิจส่วนตัวของตระกูลตัวเองที่ทำอยู่หรือเปล่าโอ้ยแล้วฉันถามคำถามอย่างนี้แฟนคลับคุณแบงค์ต้องทัวร์ลงฉันแน่เลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะมันคือการทำหน้าที่
ได้ครับผมถ้าประเทศรวยขึ้นเนี่ย ผมพูดเลยว่าณจุดของผมเนี่ยไงผมก็รวยขึ้นไม่จำเป็นต้องมีการคอร์รัปชันไม่จำเป็นต้องมีการเอื้อผลประโยชน์ด้วยสินทรัพย์ asset หรือหลายๆอย่างที่เรามีอยู่แล้วอะถ้าประเทศไทยรวยขึ้น2เท่าผมก็รวยขึ้น2เท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นผลที่มันได้จากการที่เศรษฐกิจทั้งประเทศมันเจริญอยู่แล้วยิ่งฐานรากโตเท่าไหร่ เราก็ไปขึ้นด้วยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีความจำเป็นต้องมาเอื้อผลประโยชน์ให้ตัวเองผมทำให้ประเทศพัฒนาผมก็ไปต่อเองได้โดยที่ผมไม่ได้เอื้อผลประโยชน์อะไรเลย
จะพูดว่าถ้าประเทศเจริญฉัน
เราก็เจริญด้วยกันคุณแพรรี่ก็ด้วยทุกคนก็ด้วยมีรายได้มากขึ้นกันหมดครับ
ค่ะอันนี้ก็เข้าใจนะคะ make sense ดี พักเรื่องเครียดๆไว้ก่อนแล้วกันนะคะคุณแบงค์ขาพอดีว่าอาหารมาแล้วโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานสุดๆเลยนะคะทานเลยค่ะคุณแบงค์
เชิญเลยครับ
ตักแบ่งได้เลยคนหล่อกินข้าวมันก็ต้องหล่อแหละจะไปแบ่งช่วงเวลาหล่อมันก็คงจะไม่ได้หรอกหนึ่งเมนูทั้งหมดในนี้อะไรที่คิดว่าตัวเองชอบสุด น่าจะเป็น
คือผมไม่ชอบของเผ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่นิดหน่อยได้อย่างเสือร้องไห้คอหมูย่างอะไรเงี้ยคือ
โอ้ไม่กินอันนี้ก็แอบเผ็ดดูนิดๆเหมือนกัน
อ๋อแอบเผ็ดเลยใช่ไหมฮะ ต้องระวังหน่อยอันนี้เอาด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณ
ครับ
ปกติคุณแบงค์เคยป้อนอาหารใครไหมคะ
<laughs> เกือบจะได้ป้อนพี่เกือบจะได้ป้อนพี่มดดำ
อ๋อไปเลยเคยหาพี่มดดำมาแล้วด้วย
ไปรายการพี่มดดำมาเกือบจะได้ป้อน
วันนี้ต้องป้อนแพรรี่แล้วป่ะ
ป้อนฉันหน่อยได้ไหมคะ
มาโอเคครับผม
ได้ค่ะ
ได้นะได้นะได้นะ ได้นะได้นะโอเคครับผม
ดูเขาฝืนใจยังไงไม่รู้ว่า แค่นี้ FC เขาก็แบบกำมือกำหมัดกันแล้วดูไปเบ้ปากไป EP นี้ แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะมันคือการทำรายการ พี่น้อง3คนเป็นยังไงบ้างคะสนิทกันมากไหม
สนิทกันหมดฮะ
มีเรื่องอะไรเมาได้บ้างไหมคะพี่น้องพี่คนโตเขาเป็นยังไงคะ
พี่คนโตก็ background คือเป็นคุณหมอ
อ๋อชื่ออะไรคะชื่ออะไรครับ
คุณหมอเบนซ์
พี่เบนซ์
เก่งมากคือผมว่าแกน่าจะเป็นคุณหมอท่านเดียวเลยในเมืองไทยที่ได้รับตัว American Board 3 ใบ ก็คือเป็นแพทย์เฉพาะทาง 3 ด้าน คนเดียวของเมืองไทยตอนนี้ใช่ก็เป็นด้านของความงามด้านเลเซอร์ ด้าน anti aging บอสเนี่ยอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนเรียกได้ว่ามี logic เขาคิดอะไรเขาจะมี logic เยอะมาก แล้วก็ชอบเล่นกีฬาก็เพื่อนเยอะก็เพื่อนที่บอกว่าเป็นราชวงศ์เนี่ยก็เพื่อนเพื่อนน้องบอสทั้งนั้นรู้จักกันหลายคนแล้วก็มันก็ต่อ connect กันไปเรื่อยๆนะครับคืออยากมีอะไรอยากปรึกษาเรื่องอยากลงทุนที่นั่นที่นี่ก็ปรึกษาบอสเขาได้ส่วนเบสเบฮาเพื่อนรักมาด้วยความเป็นน้องคนเล็กของบ้านด้วยแล้วก็ในกลุ่มเขาบางทีเขาก็จะถูกมองว่าอาจจะเป็นน้องคนเล็กในกลุ่มบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆก็จะรัก
สเปคผู้หญิงที่แบบว่าคุณแบงค์เห็นแล้วคุณแบงค์คือแบบนี่แหละคือต้องตาต้องใจเลยมันต้องเป็นยังไงคะ
สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คืออ่ะ physical appearance เงี้ยคือมองแล้วมีเสน่ห์เราไม่ได้บอกนะต้องสวยต้องเป็นหมวยต้องเป็นฝรั่งเราบอกแค่ว่าขอให้มองแล้วมีเสน่ห์
มองสิคะ ก็มองมาสิคะอยากรู้ว่าใครมีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์มันก็ต้องมองนะคะอ่ะมองแล้วมีเสน่ห์
แล้วก็อีกส่วน
หนึ่งแล้วก็
นิสัยคือเข้ากันได้อยู่แล้วรู้สึกสบายใจอยู่แล้วรู้สึกเป็นตัวเองได้ง่ายครับผมว่าต้องอายุเท่าๆกันมั้งคือมันต้องเรียนรู้กันก่อน
หมายถึง
คือไม่ใช่ว่าสมมติ physical appearance ได้แล้วนิสัยเราไม่ตรงกันเงี้ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้
หมายถึงว่าชอบผู้หญิงอายุไล่เลี่ยกันเหรอคะ
ผมคิดว่าไล่เลี่ยกันน่าจะคุยกันง่ายหรือว่าอาจจะแก่กว่า
พี่แบงค์ พี่แบงค์เท่าไหร่พี่แบงค์เท่าไหร่
ปีนี้ผม32
หนูก็32คุณผู้ชมก็ดูเองนะคะหลาย
ก็มีโอกาสนะครับเนี่ย
พี่แบงค์ขาในฐานะที่พี่แบงค์ก็คือเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนาะแล้วก็ผ่านการแบบถูกเลือกมาแล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในฐานะเป็นว่าที่สสแล้วนะคะแล้วเข้าสภาวันแรกจะทำอะไรคะ
โอ้โหวันแรกเลยวันแรกก็คือโหวตประธานสภาโหวตประธานสภาครับ
นี่คือสิ่งที่อยากทำมาก
จำเป็นต้องทำครับ
ทำไมคะทำไมอ่ะทำไมมันจำเป็นขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะว่าเราจะโหวตนายกได้ก็ต้องมีประธานสภาก่อนครับ
อ๋อ
ใช่แต่ step ต่อไปก็คือต้องโหวตนายกครับ
ก็คือเตรียมเลยว่าพร้อมโหวตแน่นอน
ต้องพร้อมโหวตจำเป็น
ไม่มีโหวตสวนนะคะจะโหวตสวนไหม
ครับประเทศต้องเดิน
คิดว่าปัญหาของประชาชนที่ต้องการเข้ามาแก้ไขมากที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
โอ้โหผมว่าหลายเรื่องนะครับ part หนึ่งอ่ะเศรษฐกิจแต่เกิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยคืออย่างของกรุงเทพเนี่ยพอดีวันก่อนก็มีโอกาสได้ไปเจอทีมงานสสเราเนี่ยไปเจอคุณชัชชาติทีนี้ก็ให้คุณชัชชาติใช่ท่านผู้ว่าก็ให้ท่านผู้ว่าจัดมาว่า top 3 อย่างอ่ะที่ท่านผู้ว่าคิดว่ามีปัญหามากที่สุดอ่ะคืออะไรซึ่งก็ตรงกับพรรคเราหนึ่งเลยจราจร 2น้ำท่วม 3 สิ่งแวดล้อม
โอ้โหมีแต่เรื่องใหญ่ๆนะคะ
เรื่องใหญ่ๆหนักๆ
ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวครับไหวมันต้องไหวครับเราเป็นผู้แทนเราได้รับการเลือกตั้งมาทุกคนให้ความหวังเราครับ
คุณแบงค์ขาที่เขาเมาส์กันว่าคุณแบงค์จะเป็นเด็กเจนใหม่ต่อไปของพรรคก้าวไกลคิดยังไงบ้างคะนี่เขาวางตัวทาบทามจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้หัวหน้าพรรคผมว่าคงยังไม่มีใครคิดถึงตอนนั้นแล้วครับเพราะว่าคุณทิมพิธายังอยู่แน่นอนครับเราก็ให้ความไว้วางใจคุณทิมพิธาคำว่าเจนใหม่คือเราเห็นด้วยอยู่แล้วผมว่าน่าจะเป็น core idea จากตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แล้วล่ะที่ว่าสสเราไม่ได้อยากให้มีสมัยนานไม่ได้อยากให้ยึดติดกับอำนาจในส่วนของบัญชีรายชื่อเนี่ยก็จะมีการปรับออกแล้วก็นำเข้าใหม่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในสภาผมคิดว่านี่เป็น core idea ของพรรค
แล้วคุณแบงค์เห็นกระแสดราม่าเรื่องคุณไหมสิริกัญญาค่ะ
ครับเห็นอยู่บ้างครับแต่ผมพูดตรงๆนะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราอะเพิ่งได้รับการเลือกตั้งมาซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่ออกดีเบตหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่าพี่ใหม่ถูกวางตัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้พรรคมันไม่ควรมาพูดกันตอนนี้ถ้าคุณจะพูดเนี่ยคุณควรมาพูดตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งแหละประชาชนให้ฉันทามติมาแล้วเนี่ยก็ควรเคารพและให้โอกาสก่อนให้โอกาสพี่ใหม่ได้ทำดู
พี่ใหม่เขาได้ทำงาน
ผมเชื่อว่าถ้าพี่ไหมทำได้ไม่ดีนายกรัฐมนตรีเขาก็พร้อมจะปรับหรือตัวพี่ไหมก็พร้อมจะปรับตัวเองอยู่แล้วแต่เขายังไม่มีโอกาสคุณมาปรามาสก่อนไม่ได้
คือคนเขาค่อนข้างกังวลเพราะว่าด้วยความที่แบบอาจจะไม่มีประสบการณ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นกระทรวงที่แบบใหญ่มาก
กระทรวงใหญ่นะคุณแบงค์กระทรวงการคลังอ่ะ
รัฐมนตรีก่อนหน้านี้ในกระทรวงการคลังไม่ได้เป็นคนจบเศรษฐศาสตร์มานะครับ เรามีคนจบนิติศาสตร์เรามีคนจบวิศวะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังนั่งรัฐมนตรีคลังมาแล้วถูกไหมครับและพี่ไหมที่จบตรีเศรษฐศาสตร์โทเศรษฐศาสตร์2ใบทำไมจะนั่งรัฐมนตรีคลังไม่ได้
ใครหลายคนเนี่ยที่มาลงการเมืองเนี่ยก็คงจะมีเป้าหมายเนาะอะไรบางอย่างของตัวเองและสำหรับคุณแบงค์ล่ะคะอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการแบบลงมาทางการเมืองอย่างนี้ครับ
เป้าหมายสูงสุดคือสร้างการเปลี่ยนแปลงผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในสสเนี่ยผมเทียบนี้สสคือฝ่ายนิติบัญญัติสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆคือการรับมีดรับดาบให้รัฐบาลให้มันคมคนที่ใช้อำนาจจริงๆอ่ะคือฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเป้าหมายสูงสุดของผมนะตอนนี้ที่ผมมองส่วนหนึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมมองฝ่ายบริหารถ้าเกิดมองไปในระยะยาวก็มองว่าอย่าเข้าไปทำงานในส่วนของฝ่ายบริหารเพราะมันจะสร้าง Impact ได้โดยตรงมากกว่า
แล้วความฝันล่ะคะอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหนบ้าง
สองคำเท่าเทียมกับทันสมัย เท่าเทียมคือ
สรุปความได้ชัดมาก
เท่าเทียมคือไม่ใช่บอกว่ารวยเท่ากันจนเท่ากันไม่ใช่แต่ได้รับโอกาสทางการศึกษาเท่ากันได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจเท่ากันทางสังคมเท่ากันติดต่อข้าราชการไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะมีอำนาจไม่มีอำนาจได้รับการปฏิบัติเหมือนกันได้รับความรวดเร็วในการดูแลเหมือนกัน
แล้วความทันสมัยล่ะคะ
ความทันสมัยคือผมอยากให้ประเทศไทยเราตามเขาทันในขณะที่ตามเขาทัน
เอ้าตอนนี้เราตามไม่ทันยังไงคะบ้านเมืองเราตั้ง8 ปีแล้วเขาก็ทำอะไรไปหลายอย่างนะคะ
มันยังไม่มากพอและมันยังไม่ดีพอผมมองว่าเราอะ มีโอกาสเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมด้านนวัตกรรมได้
แล้วตอนนี้ไม่เป็นเหรอคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นคุณต้องไปดูว่าอย่าง GDP ต่อหัวเนี่ยทำไมคนเกาหลีแซงเราล่ะครับแต่ก่อนเกาหลีจนกว่าเรานะครับ เกาหลีจนกว่าเราคนจีนก็เคย GDP ต่อหัวเนี่ยจนกว่าเรานะ
แล้วตอนนี้
รายได้ต่อหัวเนี่ยจนกว่าเราแต่ตอนนี้แซงเราหมดแล้ว เวียดนามทุกวันนี้เตรียมจะแซงเราแล้วนะครับแล้วถามว่ารัฐบาลเคยได้พยายามที่จะปรับตัวไหม GDP ที่โตมาแต่ละปีเนี่ยช่วงนี้ 2% บ้างอะไรบ้างมันน้อยมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศเขาแล้วเราจะโดนเขาแซงไหมอะ ถูกไหมครับ
นั่นแหละค่ะเท่าเทียมกับทันสมัย คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากที่แบบมาพูดคุยกับเราแล้วให้เกียรติกับรายการแย่งซีนนะคะเหมือนกับว่าที่สสท่านอื่นของพรรคก้าวไกลที่เราก็แบบบุกไปสัมภาษณ์แล้วก็ทุกคนก็คือยินดีมาพูดมาคุยกับเราแล้วก็ได้ให้ข้อมูลเนาะแบ่งปันวิธีคิดอะไรหลายๆอย่างกับประชาชนด้วยกับคนดูด้วยทั้งที่ไม่รู้แหละอาจจะชื่นชอบหรือไม่ได้ชื่นชอบพรรคก้าวไกลหรือสสของพรรคดิฉันก็สัมภาษณ์สมาชิกของพรรคก้าวไกลมาหลายท่านแล้วนะคะตั้งแต่พี่ช่อ คุณ ไอซ์รักชนกแล้วก็มาถึงคุณแบงค์คิดว่ายังมีใครที่ดิฉันควรไปพูดไปคุยด้วยแล้วก็จะได้มุมมองใหม่หรือแหวกแนวไปเลยแบบว่าต้องไปคุยกับคนนี้เพราะคิดไม่ค่อยเหมือนใครในก้าวไกลอย่างเงี้ยมีไหม
คุณทิมพิธา
โอ้ยากแล้วจะพยายามค่ะถึงแม้เราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้แต่จะพยายามก็แล้วกันเอาวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์อีกรอบนึงขอบคุณมาก
ครับ
ที่สำคัญเลยนะคะวันนี้ขอบคุณร้านตำระเบ้อมากๆอาหารอร่อยมากแล้วก็ถูกปากทุกเมนูเลยใครที่ชอบสายแบบอาหารอีสานไส้กรอกอีสานส้มตำเอยอร่อยอย่างนี้เลยค่ะอ่ะและอย่าลืมรายการแย่งซีนของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเข้าไปดูได้ใน YouTube ของช่อง8เท่านั้นนะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและทีมงานรายการแย่งซีนของเราด้วยนะคะ
ฝากรายการแย่งซีนแล้วก็ฝากช่อง8ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับทาง YouTube ครับผม
เขามีท่าด้วยนะคะคุณแบงค์ทำเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะแย่งซีน
โอเคครับ ทำพร้อมกันอย่างนั้นโอเค
แย่งซีน
โอเคครับ
นั่นแหละ ชอบผู้ชายเปิดกว้างแบบอะไรก็ได้อะรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนใจกว้างอบอุ่น อะไร เดี๋ยวมันยังไม่ได้เข้าคำถามเลยอันนี้มันคือแบบปล่อยจอยบ้างก็ได้รายการน่ะมันซีเรียสมาหลาย EP แล้วแทบจะเป็นรายการการเมืองแล้วไปเปลี่ยนชื่อเถอะแย่งซีนการเมืองไปเลย
แย่งซีนการเมือง